ต้นก็โตเนาะ
วันนี้เด็กเข้ามาทำอะไรกันอาจารย์เนี่ย
วันนี้เด็กมาเก็บตัวอย่างใบกับตัวอย่างดินค่ะ เพราะว่าเราจะเก็บข้อมูลต่อเนื่อง ในทุกระยะการเจริญเติบโต เพื่อให้เห็นรูปแบบการเปลี่ยนแปลงของธาตุอาหารในใบและก็ในดินด้วย คือในรอบหนึ่งปีเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไง
อืม ครับ
ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นระยะที่หลังเก็บเกี่ยวผลผลิตเราก็จะมาเก็บแล้ว อีกงานก็จะทำเรื่องของเปรียบเทียบเรื่องการตัดแต่งกิ่ง คือตัดแต่งเยอะกับตัดแต่งน้อยเนี่ย ที่เราดูจากสวนน้องจุ๋มเนาะก็จะ ตัดแต่งกิ่งเยอะใช่ไหมคะสวนนี้ก็ตัดแต่งกิ่งน้อย เราก็จะเปรียบเทียบกันว่าระหว่างการตัดแต่งกิ่งมากกับน้อยเนี่ย พอในท้ายที่สุดแล้วอ่ะ คุณภาพผลผลิต การออกดอกการติดผลเนี่ยมันต่างกันไหม แล้วเราก็ไม่ใช่แค่ดูเรื่องนั้นนะเราต้องมาคิดถึงเรื่องต้นทุนในเรื่องการบริหารจัดการด้วย พอสุดท้ายล่ะ หลังจากให้ผลผลิตในปีหน้าเนี่ย เราน่าจะได้ข้อมูลอะไร
ครับ
สักอย่างเพื่อเป็นแนวทางให้ชาวสวน
ครับ
จริงๆเราก็อยากรู้อยู่นะว่า ทุเรียนหนึ่งลูกเนี่ย มันควรจะมีสักกี่ใบ ถึงจะพอสำหรับการเลี้ยงทุเรียนหนึ่งลูก อ่ะสมมติกิ่งเนี้ย กิ่งใหญ่กิ่งเนี้ยเราจะเห็นว่าใบเยอะ กิ่งเนี้ยควรจะมีลูกสักกี่ลูก ถึงจะเหมาะ ทั้งในแง่ของทรงผลที่ดี ขนาดผลที่ดี ไม่ใช่แบบโอ้มาก็ใหญ่มากเข้มากหรือว่า เล็กมากอย่างเงี้ย เราก็อยากจะรู้ว่าจะต้องเท่าไหร่หรอถึงจะ เพียงพอ เพราะนั้นเวลานั้นก็คือก็ทำสวนให้มันอยู่บนพื้นฐานของ เน้นคุณภาพ
ครับ
ไม่ได้เน้นปริมาณ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาตามอีกทีว่า
ครับ
อืม มันจะต้องใช้สักกี่ใบ ก็ น่าจะพอได้ข้อมูล พี่สมใจเป็นไง
นะ
เป็นไงบ้างคะ
ก็เขาบอกตอนนี้ผมเอาไปดูค่าวัดอ่ะ
ค่ะ
ตัวปุ๋ย
ค่ะ
ตัวตัวหลังอ่ะจะค่อนข้างต่ำนิดนึงในช่วงของกระทบแรง
ครับ
อ๋อ
แต่จะมีผลอย่างไรยังไงไม่รู้แล้วแต่
ตัว ตัวโพแทสเซียมใช่ไหมคะ
โพแทสเซียม
ครับ
อ่า
แต่ตัวกลางมันสูงอยู่แล้ว
ช่วงกระทบแรงเนาะ ค่ะ
แต่ค่าเฉลี่ยมันอ่ะมันได้อยู่แล้วแต่ว่าช่วงกระทบแรงที่ผมวิเคราะห์มา
อ่าฮะ อ่าฮะ
ที่ดูจากกราฟที่เขาวิเคราะห์แล้วเนี่ย
ค่ะ
ตัวหลังค่อนข้างต่ำแต่ตัวกลางเนี่ยสูงโปร่งอยู่แล้ว
อื ม อ่าฮะฮะ
<laughs>
พอสูงโปร่งอยู่แล้วเขาบอกว่าถ้าเราจะไปทำมันอาจารย์วิเคราะห์เนี่ย
ค่ะ
ในช่วงนั้นน่ะหรือว่าเราใส่ปุ๋ยเพื่อกระตุ้นการออกดอกอะไรเราอาจจะใช้
ค่ะ
สองหนึ่งสามก็ได้อะไรเงี้ยถ้าเราบิ้วได้เองอะไรเงี้ยคือโหลดตัวกลางได้ลงตามค่าวิเคราะห์
อ๋อ
อ่า
ดิน
อือฮึอือฮึ
นะครับ
เพราะจริงๆ ส่วนใหญ่เราก็ใช้ ถ้าสมมุติเราใช้แปดยี่สี่ยี่สี่เนาะ
มัน
มาตรฐาน
มันก็เหมือนหนึ่งสามสาม
ก็ หนึ่งสามสาม
เออ
ใช่ไหมคะ แต่แต่อาจารย์แนะนำว่าหลังจากเราได้ข้อมูลธาตุอาหารแล้วอ่ะ เราอาจจะใช้สองหนึ่งสามก็ได้
อ่า
เพราะตัว P มันสูงอยู่แล้ว อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ส่วนที่สองที่เห็นนะอาจารย์ก็วิเคราะห์ไปแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
พอเรามองว่าจากงานวิจัยของเครือข่ายอาจารย์เขาบอกว่าไอ้ตัวปุ๋ยซัลเฟตกับปุ๋ยคลอไรด์เนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ครับ
จากงานวิจัยอ่า
โพแทสเซียมคลอไรด์ใช่ไหมอาจารย์
อืมโพแทสเซียมคลอไร
โพ
ค่ะ
ด์กับโพแทสเซียมซัลเฟต
โพแทสเซียม
ค่ะ
ผมมาได้โครงการอบจสนับสนุนมัน
ที่เขา
อือฮึ
มีศูนย์ศูนย์หกสิบอยู่ชุดหนึ่งแต่ผมยังไม่ได้ใส่ก็ให้
อา
เขาเคยทดลองมาแล้วโพแทสเซียมซัลเฟตกับโพแทสเซียมคลอไรด์
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้แตกต่างกันถ้าถ้าดูในแง่ไอ้โพแทสเซียมนะแต่ว่าถ้าโพแทสเซียมซัลเฟตมันก็จะได้ซัลเฟอร์ด้วยเนาะ
อือฮึ อา ค่ะ
ใช่ครับอาจารย์
ใช่ๆๆมันได้ซัลเฟอร์ด้วย
เออได้ซัลเฟอร์มาด้วยแต่ว่าทีนี้เขายังวิเคราะห์ไม่เสร็จซัลเฟอร์
อา โอเคค่ะอาจารย์
ทีนี้ว่ามันจะมีงานวิจัยว่าถ้าในทุเรียนอ่ะที่จากคนที่ทำสวนทุเรียนเก่าพอถ้าหรือร้านขายยาขายปุ๋ยทั่วไปเนี่ยว่าไม้ผลชนิดเนี้ยมันไม่เหมาะกับปุ๋ยกลุ่มคลอไรด์
อืม ค่ะค่ะ อือฮึ โพแทสเซียมมา
อืม
ศูนย์ศูนย์หกสิบ ใช่ไหม
เออตัว
เออสุด
ไม่เหมาะกับตัวนี้ใช่ไหมคะ
คลอไรด์ เออหรือ
ๆไม่ไม่
ไม่ๆ
ไม่
มัน
เออไม่ไม่ถ้าถ้าไอ
ร้านค้า ร้านค้าไม่แนะนำ
เออร้านค้าจะไม่แนะนำ
ก็ทำไมร้านค้าไม่แนะนำ เพราะมันถูกกว่า
เออก็นั่นน่ะสิใช่
ใช่ไหมอาจารย์
เออเราไปเชิงตรร
ใช่
<laughs>
กะนั้นก็ส่วนหนึ่งส่วนที่สองก็บอกว่ามันอาจจะเข้าใจเรื่องของไอ้กรดเกลือความเค็มอะไรเงี้ย
อืมถูก ค่ะ อ
คือมันอย่างนี้
ตัวคลอไรด์กับ
ืม
คืออย่างนี้ครับไอ้ถ้าเป็นโซเดียมคลอไรด์อันนั้นคือเกลือเนาะ
ซัลเฟต
ใช่
เออเกลือ
ครับ
เออหรือ
ๆๆ
ทะเล
แมกนีเซียมแมกนีเซียมคลอไรด์ถ้าเป็นถ้าเป็นดินเค็มชายทะเลก็จะเป็นแมกนีเซียมคลอไรด์
อืม ถูกค่ะ
คือตัวนั้นก็จะก็จะมีปัญหาแน่ๆแล้วมันเยอะด้วยนะมันไม่ใช่เยอะแบบแบบแบบของเรา
สังเกตง่ายนิดเดียวครับ
ค่ะ
เออแต่ทีนี้
ๆ
ทุเรียนที่ปลูกเอาดิน
พอเป็นโพแทสเซียมคลอไรด์อาจารย์สุมิตราเขาเคยวิเขาเคยทดลองด้วยซ้ำกันด้วยซ้ำไปเปรียบเทียบโพแทสเซียมคลอไรด์กับโพแทสเซียมซัลเฟต
ค่ะ
ครับ
มันมันไม่ได้ต่างกัน
อืม
ครับ
อืมงานวิจัยเขายืนยันแบบนั้น
พืชเอาไปใช้ไม่แตกต่างกัน
เออ
ไม่แตกต่างกัน
เออเออ
แต่ยกเว้นคุณใช้ปริมาณที่เกินอัตราการใช้ของพืชอาจจะต้องมีผล
เออเอออาจจะอาจจะเป็นมันอาจจะตกค้างอยู่
อาจจะอาจจะเป็นพิษคอไลน์เป็นพิษได้เนอะ
เออ
อื
อืมแต่ว่าแต่ว่า
อาจารย์
ม ๆ ๆ
ทุกตัวก็เป็นพิษหมดแหละ
ตัวที่
ใช่ ๆ
ตัว
ใช่
ถ้าจะเกินเนาะ
เกลือทะเล
เออเกลือทะเลทำไมเป็นอันตรายเพราะว่ามันมีไอออนอย่างอื่นๆอีกเยอะแยะเลย
จ้ะ
ตัว
มันไม่ได้เกี่ยว
อืม
ตัวประกอบที่ไปใช้
เออมันไม่ได้มีเฉพาะ
ที่มันไม่ใช่ตัวหลักของการ
อืม ๆ
อืมอืมอืม
พืชเอาไปใช้
อือฮึ
อาจจะมีส่วนตรงนั้นด้วย
ค่ะ
โซเดียมโซเดียมมาเป็นพิษโซเดียมเอ่อ
ๆ
โซเดียมที่มันอยู่ในเกลือ
เกลือเนี่ยโซเดียมคลอไรด์เนาะ
อะฮะ ค่ะ
โซเดียมมาเป็นพิษไม่ใช่ธาตุอาหารด้วยเพราะฉะนั้นถ้าถ้ามีเฉพาะโซเดียมคลอไรด์เป็นพิษแน่
เอาละ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเล่าตอนนี้
<chuckles>
ๆอืม
เราจะเห็นว่าณปัจจุบันพอทุเรียนราคามันสูงเนี่ย
อืม
ค่ะ
บางคนก็ถมที่ค่อนข้างอาจจะที่น้ำกร่อยใช้น้ำเค็ม
อะฮะอืม
เออเออเออ
ที่ทรายเอาดินนี่ปู
อืม
มีเด็กเกษตรเนี่ยตอนเนี้ยอยู่อำเภอแกลงเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าสองเดือนเนี่ยอาจจะมาเป็นพี่เลี้ยงของเทศบาลเมืองคอเขาได้ญาติเขาเนี่ยเอาหินลูกรังมาเนินอีกฝั่งนึงค้อเนี่ยไปถม
ค่ะ อืม
ที่น้ำเค็มเลยนะ
อืม
ที่คลองที่น้ำกร่อยอ่ะ
เหรอ
แล้ว
สูงประมาณสองเมตรแล้วเขาจะลงทุเรียน
แล้วระยะ
ยกลูกฟูก็จุ๋มเนี่ย
ระระยะยาวที่รากมัน มันไปเนี่ย
ก็แล้วแต่ตัว
ไม่
อืม
เนี้ย
เกลือมันก็จะขึ้นเรื่อยๆเนาะเกลือมันจะขึ้น
ใช่ไหมคะ เกลือมันขึ้นเรื่อย ๆ ไหม
แต่ว่ามัน
เรื่อยๆ
อาจารย์
ไม่ใช่ทรายหน้าทะเลหินทะเล
เออ เออ
อืม
ขึ้นถึงมัน
เออ
ถูกค่ะถูกๆ
เป็นที่ชายคลองป่า
ๆ
ครับครับ
ตะกอนเลน่ะ
ค่ะ
เรียกดินหวานอะไร
คือ
อืม ดิน
มันจะ
เหมือนเออ
หวาน
ขึ้นไปถึงเปล่าเนี่ย
ค่ะมันจะขึ้น
เหมือนดิน
เราชัดละ
เรื่อย
เค็มดินเค็มภาคอีสานเนี่ยดิน
ตะกอนเลน
ๆค่ะ
เค็มภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือเป็นที่เป็นหินเกลืออยู่ข้างล่างเนาะ
ที่ น่ะแล้วก็
บอกเรือด้านล่างเลย
แล้วมันก็
ระเหยขึ้น
เออ
<laughs> แต่ไม่สารเกลือ
ถ้าดินแห้งเมื่อไหร่ดินแห้งสลับเปียกแห้งสลับเปียกเกลือก็จะขึ้นมา
อา อา
มากับความชื้น
อืม
เออขึ้นมาขึ้นมาสุดท้ายเกลือก็จะ
เป็น
ถึงผิวดินเลย
อืมเราก็เห็นเลย
เป็นบ่อเกลืออย่างนั้นมีบ่อเกลืออยู่ด้านล่าง
เออ
ค่ะ
เนี่ยก็กำลังถมแล้วก็จะยกลูกปลูกแบบ
ก็
อ๋อ
คุณจุ๋มกันเนี่ย
เอาลูกรังมาลง
แต่เอาลูกหลังมันเนินเขาอะไปโปะ
อืม
อืม แต่
แต่ข้างล่าง
สองเมตรเลย
มันก็ขึ้นมาเนาะ มันก็ขึ้นมาเนาะอาจารย์เนาะ
ขึ้น
ขึ้น
มันขึ้นมา
แต่ว่าถ้า
ขึ้นผมว่า
เรื่อยๆนะ
มันในมัน
ขึ้น
อืม
มันมันที่ชายคลอง
อืม
ปาก
ครับ
อืม
คลองเป็นที่
ใน
มันมีเกลืออยู่แล้ว
ป่า
ณปีที่จะให้ผลผลิตนี่อาจจะถึงปลาย ถึงผิวดินแล้ว
แล้วอีกส่วนหนึ่งที่เห็นภาพชัดๆเนี่ย
<laughs> ถูกไหมคะ อืม
สวนที่เมื่อปีที่แล้วแล้งจัดๆอ่ะแล้วน้ำบ่อน้ำก็เนี่ยพอมันดึงจัดๆอ่ะน้ำเค็มมันซึมเข้าใช่ไหม
อืมถูกค่ะ
อืม
แล้วพอรถจัดๆแล้วขอบใบท่อนล่างมันจะไหม้ไม่เกิดจากตรงนี้
ถูกถูก
ไหม้หมดเลยใช่ไหม?
ป่ะไม่รู้
อืม มีส่วนค่ะ
อ่า
อืม
มันเกี่ยวกันหรือเปล่าผมยังไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วเกษตรกรก็เข้าใจเป็นประเภทผมผมนี่ก็เจอ
อืม ค่ะ
พอช่วงแล้งจะจัดไอ้ขอบใบจะแห้งไหม้
อือฮึ อืม
อืม ๆ
เกี่ยวกับธาตุอาหารที่เข้มข้นไหมแล้วหรือช่วงนั้นใบมันคายน้ำมากตอนช่วงลูกช่วงร้องจะจัดอ่ะไอ้ช่วงเขาเรียกฮีทสโตรกอะไรก็แล้วแต่นะ
อือฮึ อืม
พอมันคายน้ำมากปั๊บเนี่ยไอ้ตัวขอบใบมัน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 แห้งมันก็เลย
อืม มัน
ขาดน้ำไปเลยอ่ะไม่ผมว่าไม่น่าเกี่ยว
จริงๆอ่ะการคายน้ำมากอ่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นเกลือนะ
ไม่ ถ้ามันคายได้มันต้องดูดได้พี่สมชาย
อืม
นะ
มันต้องตามกันพืชเนี่ยมันต้องรักษาสมดุลของน้ำในใบอยู่แล้ว
มัน
อืม
แต่ว่าสิ่งที่มันจะเปลี่ยนไปคือความเข้มข้นของสารละลายในใบ
ขอบใบมันแห้งอย่างนั้น
ใช่
เออเออ
ขอบ
คือสารละลายธาตุอาหารในดินน่ะ ไม่ว่าจะในอยู่ในรูปเกลือหรืออยู่ในรูปอะไร ถ้ามันคายน้ำมากมันจะดึงมาเหมือนเหมือนกัน แล้วมันก็จะมาสะสมอยู่ นั่นแหละถึงจะทำให้ลักษณะขอบใบไหม้นั่นเห็นชัดเจน มันไม่ได้เกิดเนื่องจากว่ามันคายน้ำมาก แล้วน้ำมาไม่พอไม่ทัน
เออ
อันนั้นไม่ใช่ละค่ะ
คือถ้ามันคายน้ำได้ ก็แสดงว่า
มันต้องดูดได้
เอ่อ ธาตุอาหารก็ต้องมาด้วย
อ่า ใช่ แต่ว่าบังเอิญที่เราเห็นเออ
แต่ว่าธาตุอาหารกที่มากลับเป็นเกลือ
อ่า มันเข้มข้นมากเกินไป
อืม
อันนี้เกี่ยวไหมหรือว่าว่าเป็นโรคราบอกช่วงหน้าแล้งไม่โรคราไม่น่าใช่
อืมใช่ใช่ อันนั้นมันมันเป็นมันเป็น
อืม ๆ
ผลตามมาอีกทีนึงที่ราตามมา
อ่า
รามาซ้ำอ่ะ หลังจากคือใบมันสุขภาพไม่ดีมันเสียหายอ่ะ
เนี่ยเนี่ยอย่างนั้นต้นเนี้ย
เชื้อรามันต้องตามมาอยู่แล้วค่ะ
เนี่ยลักษณะใน
อืม
อืม
ใบภาพเก่านะ
อ่ะอ่ะเดินไปดูใบนั้นก็ได้ค่ะ
มันจะเป็นภาพเก่าเลยหลังจากแล้ง
อืม
อ๋อ
คราวที่แล้ว
อ๋อ อันนี้เจอใบ เจอรา
มันจะเป็นแบบนี้
อืม
แล้วต้นอื่นทำไมไม่เป็น มันเป็นแค่ต้นเดียว
มันเป็นบางต้น
มันต้องดูระบบรากด้วยนะอาจารย์ว่าระบบรากดูดน้ำดูดธาตุอาหารได้ไหม
เออมันต้องมีรากมีตรง ถ้าเราใส่ปุ๋ยมันเยอะเกินไปแล้วมันทำให้
อืม อืมเห็นไหม
นี่อาจารย์มาดู
ช็อตรากเค็มอ่ะ
เออนี่ราก็ตามไปชัดเจนอยู่แล้วล่ะค่ะ
อืม ๆ
อืม
มันเป็นที่ราไหมอะไรไหมเนี่ย
มัน มัน มันตามมาชัดเจนอยู่แล้ว คือใบมัน พอมันใบ
พอมันแห้งปั๊บ
พอมันใบเสียหายเนาะ
อืม
ถูกไหมคะรามันก็ตามเข้ามาอยู่แล้วค่ะ
เออ
อืมคิดก่อนมันก็เริ่มแล้วอันนี้แค่เมทาลักซิน
ใบมันอ่อนแออะ อืม คือ
ขาว
คือลักษณะที่เวลาขอบใบมันไหม้อะพี่สมชาย
ก็เกลือไปรอบ
ถ้าเราพูด ถ้าสอนนักศึกษามันก็จะอีกแบบนึงเนาะ ถ้าเวลาขอบใบมันไหม้อาจารย์เซลล์มันถูกทำลาย
เสียงตายไปแล้ว
อ่า คือพวก สารละลายหรือไอ้
ตรงนี้
ง่ายๆอาหารที่จะเป็นเป็นอาหารของจุลินทรีย์มันจะออกมาไงอยู่ริมๆเพราะฉะนั้นเชื้อรามันจะเข้าบริเวณอย่างนี้ก่อน
อืมอืม อ๋อ
ปากเปิด
เออ
อ่าใช่ใช่เข้าพวกนี้ก่อน
สารอาหารมันซึมออกมา
ใช่ใช่มันก็เป็นอาหารของมันมันก็
จุลินทรีย์ก็เลยเข้าไป
ถ้าถ้า
เลยเป็นบริเวณนี้ก่อน
ถ้ามันเป็นลักษณะนี้ช่วงแล้งช่วงลูกเนี่ยมันแสดงว่า
นะฮะ อืม
เกิดโดยภาพรวมนะใบสีนั่นก็คือเกิดการ แทรกซึมของเชื้อราเข้าไปทำลาย
อืมใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ อืม
ถ้ามันแห้งมันจะแห้งเป็นปกติใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
ผมมองอ่ะเนี่ยใบย้อมแตกใบอ่อนแล้วใบมันจะไม่ชุ่มมัน
แต่ส่วนใหญ่เชื้อรามันจะตามมาค่ะ
อืม
เวลามันเกิดอาการขอบใบไหม้
ส่วนหนึ่ง
อืม
ส่วนที่สองมันมีผลเกี่ยวกับ โครงสร้างการดูดซึมของรากมันมีมีความเสียหายไหม
อ่าใช่มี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 ส่วน
ถือว่าเป็นรากพุกอะไรมันเกิดจากสาเหตุอะไรผมยังมองไม่ถูกนะ
รากเลยนะคะ
ที่ปลายรากฝอยมันพุกมันดำแล้วมันยุบอ่ะ
อ๋อก็คือ
เห็นเพื่อนร้านขายยามัน
คือรากเขา อาจจะเสียหายอะ
ราทำนะ
รากเสียหายมันมันเกิดจากได้หลายสาเหตุเนาะแม้กระทั่งเรื่องของ สารละลายธาตุอาหารในดินหมายถึงเวลาเราใส่ปุ๋ยอะความเข้มข้นมากเกินไป
อืม
ก็มีผลต่อระบบรากเหมือนกัน
ปลายปริมาณความปริมาณเข้มข้น
ใช่ค่ะค่ะใช่ใช่ใช่
ปริมาณมากเกินไปน้ำไม่พอ
ใช่คือคือปกติอะ รากมันต้องดูดน้ำ ที่อยู่ในดินแล้วก็พาธาตุอาหารไปด้วย
ในช่วงตอนนั้น
แต่ถ้าสมมุติหนึ่งมันแล้ง
หว่านปุ๋ย
คือน้ำไม่พอแล้วเราหว่านปุ๋ยเหมือนกัน
อืม
มันก็จะทำให้ดินเราเนี่ยมีปุ๋ยเข้มข้น
ความเข้มข้น
คือน้ำก็จะน้อยแต่ว่าในต้นเนี่ยพืชมันจะคงความชื้นคงน้ำไว้ในตัวแทนที่มันจะดูดมันกลายเป็นเอาน้ำจากตัวออกมาด้วยซ้ำ ออกมาที่ดินแทนด้วยซ้ำ มันจะทำให้
ใบนี้ มันเคย
พวกปุ๋ยพวกอะไรเนี่ยมันไปทำลายระบบรากไง
ล้าง ไปล้างรากดูแล้วทำให้ปลายรากมันดำ
อ่า ใช่ใช่ก็ไปทำให้รากมันแห้งตาย
มันจะเกี่ยวกันไหม มันฝ่อ
อ่าทำให้รากมันฝ่อบางทีเราไปจับโอ้มันผุเลยนะ
ผมก็พูดพูดนะ ผมว่าเราเปอร์เซ็นต์แล้วว่าใบไม่ชุ่มมัน
อืม ก็
แสดงว่าระบบโครงสร้างของ
คือระบบโครงสร้างตั้งแต่รากเนาะ
แต่มัน รากขึ้นไปแล้วอาจจะมีผล
ทั้งต้นน่ะส่งผลหมดเลย ยิ่งแล้งแล้วก็รากดูด
ของผมไม่บางต้นใบมันไม่ขึ้นจับประเด็นดู
น้ำดูดธาตุอาหารไม่ได้ ต้องดูหนึ่งดูระบบรากเขาเป็นยังไงเปรียบเทียบกันก็ได้ค่ะ
จับประเด็นดูว่าเออ